การมาทำข้อตกลงสันติภาพคราวนี้นะครับ ผลงานชิ้นเอกของทรัมป์นะครับ ที่ลือเรื่องประกาศก็คือว่า ได้ข้อตกลง rare earth จากประเทศไทย
เออ
นั่นคือการชิ้นเอกของเขานะครับและไอ้คนของเราเนี่ยซึ่งมีแต่เสียงเป็นไอ้โม่งอยู่ไม่รู้เป็นใครนะครับ
ครับ
บอกว่ามันไม่มีจำนวนมากมีนิดเดียวไม่เป็นเหมือนเป็นเป็นเชิงพาณิชย์
เออ
ก็คือบอกว่าสหรัฐมันโง่เขลาเบาปัญญาไอ้เรานี่ฉลาด ยกของน้อยไม่มีค่าให้เขาฟรีๆแต่แท้จริงมันมหาศาลนะครับ
เออ เออ เออ
พี่น้องประชาชนนึกดูนะครับ ประเทศบรูไนเล็กๆ อยู่ทางใต้ของเราเนี่ย
ครับ
หรือประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมัน และราคาน้ำมันเนี่ยบาร์เรลละประมาณร้อยเหรียญหรือ สามพันห้าร้อย บาท
ครับ
ถ้าเทียบกับ rare earth หนึ่งกิโลละครับ rare earth หนึ่งกิโลนี่มูลค่าเป็นแสนล้าน
โอ้โห
ประเทศซาอุดิอาระเบียและประเทศบรูไนเนี่ยเขาสามารถ ยกเว้นภาษีให้กับประชาชนทั้งประเทศ
เออ
ประชาชนบรูไนและประชาชนซาอุไม่ต้องเสียภาษีนะครับ เพราะประเทศมีรายได้จากน้ำมันเนี่ยร่ำรวยมาก นั่นบาร์เรลละสามพันห้าร้อย
อืม
บาท
เออ
และเขายังตั้งเงินอย่างบรูไนเนี่ยเขาตั้งเงินเดือนให้ประชาชนนะครับ ทุกคนได้รับเงินเดือนจากรัฐ
ครับ
ทีนี้ก็มีคนซุกซนนะครับ ก็มาคำนวณดูว่า
ครับ
ถ้าประเทศไทยนำ rare earth ออกมาใช้เองเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
ก็จะมีผลว่าข้อที่หนึ่ง ประเทศไทยสามารถยกเว้นภาษีให้กับประชาชนไทยได้อย่างน้อย ยี่สิบ ปีไม่เก็บภาษีเลยยี่สิบ
โอ้โห โอ้โหคอยคอยฮะ
ปี สอง
ครับ
สามารถตั้งเงินเดือนให้ประชาชนคนละ สองหมื่น บาททั้ง เจ็ดสิบ ล้านคนนะครับ เป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบ ปี
โอ้ยเอาเอา
เนี่ยมันเป็นมันมีคุณค่ามหาศาลขนาดนี้ แต่ไอ้โม่งเนี่ยมันไปเซ็นสัญญายกให้สหรัฐเฉยๆแล้วตอนนี้เนี่ยพอเกิดปัญหาฮือฮักกันชายแดนนะครับ
อ้าวชิบหายเออ
เราก็ระงับการปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพไปแล้ว
ครับ
แต่รัฐเขาก็ประกาศ ยุติการเจรจาการค้ากับประเทศไทย
ใช่
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเรียกเก็บภาษีเราเขาขึ้นภาษีเราไปแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้สินค้าส่งออกไทยไปสหรัฐต้องเสียภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราจะเจรจาให้ลดลง เขาระงับการเจรจาไว้
ครับ
เพราะการระงับเจรจานี่ใครเสียหายล่ะครับ
เรา
เราเสียหายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราถูกเขมรเอาระเบิดเข้ามาวางในบ้านเรายิงเข้ามาในบ้านเรา ส่งโดรนเข้ามาลาดตระเวนลุกลานอธิปไตยของเรา เราก็มันไม่ปฏิบัติตามสนธิสัญญาเราไม่ปฏิบัติด้วยเนี่ย แทนที่มันจะไปด่าเขมรนะครับ บังคับเขมรว่าเฮ้ยมึงต้องทำตามสนธิสัญญาสันติภาพ มันกลับมาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย จะต้องปฏิบัติตามสัญญาสันติภาพ
ครับ
คือมันหามันเชื่อเขมรครับ โดยผลก็คือไอ้พวกนี้เข้าข้างเขมร ที่มันมาเรียกร้องให้เราปฏิบัติเนี่ยมันก็หาว่าเราไม่ปฏิบัติตามสัญญาสันติภาพ คือเราลุกรานเขมร
ครับ
ทั้งที่เขมรมาลุกรานเรานะครับ
ครับ
และเพื่อลงโทษเราเนี่ยมันก็บอกให้ระงับการเจรจาการค้าไว้ แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในช่วงไหน ในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จเยือนประเทศจีน
ครับ
เมื่อทำอย่างนี้กับประเทศไทยในยามนั้นนะครับ
ครับ
คนที่ยั่วมากสุดคือจีนครับ จีนก็ถือเป็นการเอาตีนลูบหน้าเขาไม่ให้เกียรติเขา
อืม อืม อืม
ในยามที่พระประมุขของไทยอยู่ในเมืองจีนนี่นะครับคุณมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
ครับ เออ
เพราะประธานสีจิ้นผิงเลยกราบบังคมทูลเลยครับประเทศจีนขออนุญาตซื้อข้าวจากไทยเพิ่มห้าแสนตันก็สวนกลับเลย
โอ้โฮ
นะครับทีนี้แล้วรัฐบาลไทยเราทำอะไรมั่ง
โอ้โฮ
วันนี้เราทำอะไรมั่ง ผมเห็นว่าเรื่องหนึ่งที่ต้องรีบทำนะครับนอกจากรักษาเอกราชอธิปไตยชายแดนไว้ให้มั่นคงกำหนดมาตรการตอบโต้ถ้าหากเขมรลุกลานต่ออีกเนี่ยแต่เราจะตอบโต้ไปถึงไหน
ครับ
ซึ่งผมบอกว่ามีสามขั้น
ครับ
ขั้นที่หนึ่งก็คือนั่งรักษาชายแดนอยู่อย่างนั้นมันทำไมก็นั่งรักษาอยู่งั้นไม่ทำอะไร
ครับ เออ เออ
ซึ่งอันนี้ต้องถือว่า ใครเป็นแม่ทัพนายกองนะครับต้องปลดออกจากตำแหน่งเพราะถือว่าเป็นคนที่ใช้ไม่ได้
ซื่อบื้อ เออ เนี่ย ซื่อบื้อ
หรือจะปฏิบัติการขั้นที่สองคือถ้าเขมรลุกลานมานะครับเราตอบโต้เรายึดดินแดนสิบสองจุดที่เขมรมันยึดครองเอาคืนมา
เออ เออ
และเราเสียไปเพราะไปเซ็นสัญญาสันติภาพนี่แหละเพราะในเหนือเมื่อเขมรไม่รักษาสัญญาแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปยึดคืนกลับมาสิบสองจุดยึดกลับคืนมาเสีย
ถูกต้อง ครับ
หรือจะเอาขั้นที่สามเมื่อแกลุกลานเราเนี่ยฉันก็ตอบโต้เข้าไปบ้านในบ้านของแกได้แกบุกเข้ามาตีฉันในบ้านได้ฉันก็จะ ตีแกกลับเข้าไปในบ้านได้นั่นก็หมายความว่า บุกเข้าไปยึดหรือทำลายไอ้ไอ้ศูนย์สแกมเมอร์โลกนะครับซึ่งจะเป็นที่แซ่ซ้องสาธุการของชาวโลก
เออ
จะยึดเสียมราชพระตะบองศรีโสพลด้วยไหมจะยึดพนมเปญด้วยไหม
อืม อืม
แต่อย่างน้อยต้องยึดเกาะกงนะครับในขั้นที่สามเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะว่ายังไง
ครับ ครับ
เนี่ยตอนนี้ก็เงียบเชียบอยู่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันอยู่นะครับ
เออ
แต่เรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนต้องร่วมกันส่งเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลรีบทำโดยพลันก็คือว่า จะต้องบอกเลิกข้อตกลงเรื่องแรร์เอิร์ธทันที
เออ
และเมื่อบอกเลิกแล้วนะครับก็จะเป็นที่แซ่ซ้องสาธุการของชาวโลก ประเทศที่หนักอกหนักใจที่เราจะไปเอา rare earth ไปช่วยสหรัฐนะครับเขาจะได้สบายใจขึ้น
เออ
เมื่อยกเลิกแล้วนะครับก็เชิญมาเลยตอนนี้ใครบ้างที่ต้องการ rare earth ในโลกเนี่ยมีสี่ชาติ
ครับ
สหรัฐจีนรัสเซียอินเดียก็เชิญทั้งสี่ชาติมาเลยว่า ประเทศไทยมีนโยบายจะให้สัมปทาน rare earth ให้พวกท่านเสนอมาว่าท่านต้องการ rare earth ในจังหวัดไหน เป็นเวลาเท่าไหร่
เออ
และจะจ่ายค่าตอบแทนให้ประเทศไทยยังไง
เออ
เนี่ยให้สี่ชาติครับให้เขาประให้เขาประกวดราคาชิงกันเนี่ย
โอ้ ดีเลย
เอา ให้สหรัฐเอาไปหนึ่งในสี่ให้จีนเอาไปหนึ่งในสี่รัสเซียเอาไปหนึ่งในสี่อินเดียไปหนึ่งในสี่
อา ครับ อา อา ครับ
เราก็จะได้เงินมหาศาลเลย
โอ
แล้วเราก็จะได้กำหนดเงื่อนไขต่างๆอย่างอื่นต่อไปได้
้
เมื่อทั้งสี่ประเทศนี้มาผมมีผลประโยชน์ในประเทศไทยนะครับเราก็เท่ากับได้รับการค้ำประกันความปลอดภัยความเจริญ รุ่งเรืองถูกไหมครับ
เป็นออโต้เลย
ใครจะมาข่มเหงเราก็ไม่ได้แล้วเพราะสี่ชาติเขามาลงทุนใหญ่ในประเทศไทย
ใช่ ใช่
อย่างนี้ไม่ดีเลยครับ
ดีครับเออ
ถ้าดีพี่น้องประชาชนต้องช่วยกันเรียกร้องครับเพราะผมพูดมาหลายวันแล้วไม่มีการแอบสักแอบไม่มีไม่มีคำตอบจากฝ่ายการเมืองเลยว่าที่คุณไพศาลมาเรียกร้องนี่ผมจะทำหรือผมจะไม่ทำไม่มีพูดเงียบเชียบเป็นเป่าสากอยู่
ครับ เออ เออเออ ใช่ครับฝ่ายการเมืองก็เตรียมตัวเลือกตั้งไงครับบอกว่าถ้าเลือกผมต่อไปไม่ขึ้นแวตแล้วอ้าวต่อไปรัฐมนตรีคลังบอกขึ้นแวตเป็นแปดนายกคนนี้บอกเฮ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นตราบใดที่กูยังอยู่
พี่น้องประชาชนถ้าจะได้ผลยื่นคำขาดเลยนะครับ
ครับ
ถ้ารัฐบาลไม่ยกเลิกแรร์เอิร์ธนะครับไม่ยกเลิกข้อตกลงเนี่ยอย่าไปเลือกพรรคนี้เด็ดขาดทั่วประเทศ
เออดี
ต้องลงโทษครับ
ดี
นี่คืออำนาจอธิปไตยของปวงชน
ดีดี
พี่น้องประชาชนเนี่ยจะใช้จะมีเวลาใช้อำนาจอธิปไตยสามนาทีนะครับ
เออ
ก็ใช้มีอำนาจพลังสูงสุด และพลังสูงสุดคือเรื่องนี้ครับประกาศร่วมกันประกาศเลยครับประกาศเจตนารมณ์ท่านผู้ฟังรายการนี้ทั้งหมดช่วยกันบอกพี่บ้องทั้งหมด
เออ
ว่าเราต้องเรียกร้องให้รัฐบาลยุติหรือยกเลิกข้อตกลงแรร์เอิร์ธกับสหรัฐทันที
เออ
ถ้าไม่ยกเลิกนะครับ ใครมีพี่มีน้องมีครอบครัวมีเพื่อนฝูงคนช่วยกันบอกว่าอย่าไปเลือกพรรคภูมิใจไทยเลยทั้งประเทศเพราะเลือกไปก็จะเกิดอย่างนี้ครับสมบัติชาติยกให้เขาฟรีๆแล้วคนไทยได้อะไร
เออ เออโอ้โห
ถ้าอย่างนี้เขาอาจจะต้องรีบทำครับ
ครับเห็นด้วยนะครับอย่างนี้พรรคประชาชนเขาอาจจะเปลี่ยนนะครับว่ามีเราไม่มีเทาเป็นมีเราไม่มีแลเอิร์ธโอ้โหถล่มทลายเลยครับท่านไพศาลเออถ้าพรรคประชาชนเขาเปลี่ยน
ก็นี่ครับถ้ามีพวกนี้อยู่นะครับแรร์เอิร์ธก็จะไม่มีหรอก
เออ เออ
แต่ถ้า เรียกร้องกลับคืนมานะครับประเทศพี่นึกดูนะครับประเทศไทยเราจะมีผลประโยชน์แค่ไหน
โอ
เราแบ่งให้ให้สัมปทานไปสี่ชาตินะครับ
้ ครับ
กำหนดเงื่อนไขและผลประโยชน์ตอบแทนให้ดีประเทศไทยเราจะไม่รวยได้ยังไง
เออ
ยกเว้นภาษีให้พี่น้องประชาชนเจ็ดสิบล้านคนยี่สิบปีต้งเงินเดือนให้คนละสองหมื่นยี่สิบปีเป็นยังไง
เออ เออั โอ้ โอ้
ไม่ดีกว่าไปขอทานไปคนละครึ่งเหรอครับ
ดีครับดีครับแล้วก็ไม่ต้องไปวุ่นวายก็เออน้ำท่วมเอาไปสามพันท่วมเยอะเอาไปหกท่วมมากเอาไปเก้าเออท่วมนานเอาเก้าบวกเก้าอะไรก็ไม่รู้ยุ่งชิบหายเลยเออก็ตั้งมาเลยนะครับโอ้โห เอออันนี้ดีฮะ
ถ้าเห็นด้วยก็ช่วยกันรณรงค์ครับเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกข้อตกลงแรร์เอิร์ธทันทีพร้อมกับช่วยกันประกาศพร้อมๆกันว่า ถ้ารัฐบาลไม่ยกเลิกอันนี้นะครับเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ย ช่วยกันระดมคนไม่ให้เลือกพรรคภูมิใจไทยเด็ดขาดทั้งประเทศลองดูสิครับ
อืม โอ้เห็นด้วยเลยครับไปรณรงค์เลยนะครับมีเราไม่มีเทาพรรคประชาชนไม่เท่มีเราไม่มีแลเอิร์ธดีกว่านะครับท่านคราวนี้เราก็กินคะแนนเยอะเลยต้องไปช่วยกันนะครับเราจะได้สบายหน่อยเขาลงไปแล้วก็นายกเขาบอกเองนี่ครับนายกกับแม่สุปเจียเขาบอกลงน้ำได้ก็ยกเลิกได้อ่ะอ้าวทำไมอ่ะใช่ไหมครับท่านไพศาลลงได้ก็ยกเลิกได้อ่ะ
ก็ทำไมไม่ยกเลิกล่ะครับทำไมไม่ยกเลิก
เออ นั่นสิครับก็ยกเลิกดิ
แล้วเวลายกเลิกมันถึงหรือยัง
เออ
ตอนนี้เนี่ยเขากระทืบคุณทางภาษีอากรแล้วเขาไม่คุยกับคุณแล้วเรื่องภาษีอากรเนี่ย
เออ
แต่คุณเนี่ยยกสมบัติชาติของประชาชนทั้งประเทศให้เขาฟรีๆถึงเวลาเลิกทำไมคุณไม่เลิกล่ะครับ
เออ เออ
กลัวอะไรเขา
ใช่
หรือตอนนี้ก็มีข่าวนะครับเหตุที่ไปลงนามยก rare earth ให้เขาเนี่ยเพราะกลัวว่าเขาจะเอารายชื่อนักการเมืองไทยมาแฉว่าใครเป็นหัวโจกสแกมเมอร์ของเมืองไทย
เอาชิปหายเลยดิเออ
เนี่ย มีข่าวว่าถูกแบล็กเมย์นะครับ
เออโอ้
ซึ่งถ้าอย่างนี้ก็ชิบหายแล้วบ้านเมืองเนี่ย
โอ้บอะไรนะ
ถ้านักการเมืองไทยถูกต่างชาติแบล็กเมย์ได้นะครับคุณสิ้นชาติ
โอ้
สิ้นเอกราชอธิปไตยแบบว่าไม่มีปี่มีขลุ่ยแบบที่ยก rare earth ให้เขาแบบนี้ครับ
โอ้ไปเลยนะครับเอาเราต้องรณรงค์นะครับเราต้องเรียก rare earth กลับมาเดี๋ยวเราจะไปประท้วงที่หน้าฐานทูต ของเขมรเสร็จมาเลเซียมาเลเซียด้วยเอาเอาแล้วก็ประท้วงที่สหรัฐเลยดีไหม
มาเลเซีย
rare earth เลย จะได้ยุติกันไป ท่านไพศาลครับไอ้มอโต้จีพีเนี่ยเขาที่แล้วมันแค่สี่ห้าร้อยล้านเองไม่ใช่เหรอครับแล้วมันกระโดดไปสี่พันล้านได้ยังไงล่ะครับ
ก็นี่สิครับ ก็เนี่ยอยู่ๆไม่มีปีไม่มีคุยนะครับก็มีข่าวว่าได้มีการจัดงบประมาณให้กับเอกชนนะครับไปแข่งรถยนต์ที่บุรีรัมย์เนี่ยเป็นเงินถึงสี่พันล้านบาท
ครับ อืมอืม
เป็นงบต่อเนื่องห้าปีครับเป็นงบที่ล่วงหน้า และผมก็ไม่รู้ว่าอาศัยอำนาจอะไรเอาเงินงบประมาณจากภาษีของประชาชนไปให้เอกชนทำอย่างนี้
อืม
ได้มีการดำเนินการโครงการ ตามถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าเงินงบประมาณแผ่นดินนี้เป็นเงินจากภาษีอากรของประชาชน รัฐบาลจะมีอำนาจรัฐเป็นปกครองยังไงก็แล้วแต่การจะใช้จ่ายเงินแผ่นดินไม่จะใช้จ่ายตามอำเภอใจไม่ได้นะครับเพราะไม่ใช่เงินของพวกคุณ
ใช่ใช่
เป็นเงินของประชาชน
ครับ
รัฐธรรมนูญจึงบัญญัติว่า เงินแผ่นดินนะครับ จะนำไปใช้จ่ายได้ก็เฉพาะที่กฎหมายงบประมาณได้อนุญาตไว้ให้เท่านั้น
อืม
คือเมื่อเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินแล้วเนี่ยนะครับ เงินงบประมาณแผ่นดินก็คืออะไรก็คือเงินที่เก็บมาได้จากภาษีอากร จากเงินกู้
อืม
จากรัฐพาณิชย์และจากรายได้อื่นมีสี่ประเภทนะครับเพราะฉะนั้น เพราะเมื่อเมื่อเป็นรายได้แผ่นดินแล้วเนี่ยก็ต้องนำเข้าเป็นงบประมาณเข้าบัญชีเงินคงคลัง
อืม
เมื่อเข้าบัญชีเงินคงคลังแล้วจะเอาไปใช้ได้นะครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญบัญญัติว่าจะกระทำได้ก็แต่โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายงบประมาณ
อืม
ซึ่งแต่ละปีเนี่ยรัฐบาลก็ต้องเสนอกฎหมายงบประมาณต่อสภาเพื่ออนุมัติให้นำเงินแผ่นดินนี้ไปใช้จ่าย ทีนี้งบประมาณแผ่นดินนี่นะครับก็ต้องเอาไปใช้จ่ายยังไงได้บ้างเนี่ย ก็ต้องทำเป็นวิธีการที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายได้ไม่ใช่ว่าใครจะมาเรื่องเบิกเอาได้ตามใจชอบนะครับ ต้องดำเนินการตามกฎหมายวิธีการงบประมาณ นั่นก็หมายความว่าเงินแผ่นดินเนี่ยเงินงบประมาณเนี่ยใครมาเบิกไปใช้ไม่ได้ตามใจชอบนะครับ
ครับ
ต้องปฏิบัติตามกฎหมายวิธีการงบประมาณ
อืม
คือต้องทำโครงการรายจ่ายล่วงหน้า โดยหน่วยงานที่จะใช้เงินนั้นต้องทำโครงการว่าคุณมีความคุณจะทำอะไรเพราะเหตุจำเป็นอะไรและจะดำเนินการอย่างไรต้องใช้เงินเท่าไหร่ในช่วงเวลาใดบ้าง นั่นเขาเรียกว่าดำเนินการทำโครงการเพื่อใช้จ่ายเงินแผ่นดินจากตามกฎหมายงบประมาณ เมื่อหน่วยงานนั้นทำมานี้แล้วนะครับก็ต้องเสนอเรื่องเข้าสู่จังหวัด จังหวัดก็เสนอเรื่องเข้ากรมกรมก็เสนอเข้ากระทรวงกระทรวงก็ส่งไปที่สำนักงบประมาณ สำนักงบประมาณก็จะนำทุกหน่วยงานครับมารวมเข้าเป็นหมวดหมู่แล้วก็วิเคราะห์วิจัยว่า รายจ่ายใดจำเป็นรายจ่ายใดไม่จำเป็นรายจ่ายต้องต้องใช้เงินเท่าไหร่ตั้งมากไปเขาก็ตัดออก ตั้งน้อยไปไม่พอเขาอาจจะเติมให้นะครับ
อืม
และจากนั้นก็ทำเป็นวงเงินงบประมาณขออนุมัติคอรอมอ และเมื่อคอรอมออนุมัติแล้วเนี่ยก็ยกร่างเป็นกฎหมายงบประมาณ ว่างบประมาณปีนี้ปีเท่านี้นะครับจัดสรรให้กระทรวงนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ในเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็นำเข้าเสนอต่อสภา ผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบ เมื่อสภาเห็นชอบแล้วต้องไปวุฒิสภานะครับเมื่อวุฒิสภาเห็นชอบแล้วเนี่ยนั่นแหละจึงประกาศใช้เป็นกฎหมายงบประมาณให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมของแต่ละปี และเมื่อประกาศใช้แล้วนะครับเงินจะเอาไปใช้เนี่ยก็ต้องใช้ตามโครงการที่ทำไว้นะครับไอ้ที่ไม่ได้ทำโครงการไว้นี่เอาไปใช้ไม่ได้ เว้นแต่เป็นเรื่องฉุกเฉินจำเป็นเช่นน้ำท่วมไฟไหม้เกิดอุบัติภัยแผ่นดินไหวหรือเกิดศึกสงครามชายแดนอย่างเงี้ยถือเป็นเรื่องฉุกเฉินจำเป็น เขามีเงินอยู่วงหนึ่งนะครับไอ้เขาเรียกว่าเป็นเงินสำรองจ่ายหรือเรียกว่างบกลางเนี่ย ที่สามารถเบิกจ่ายได้ในวงในกรณีที่เมื่อความจำเป็นเร่งด่วนนะครับอันนี้ไม่ต้องทำเป็นโครงการเป็นข้อยกเว้น ทีนี้ไอ้การที่เอาเงินไปให้เอกชนไปแข่งรถบัสไปแข่งรถนี่นะครับล่วงหน้าสี่ปีเนี่ยห้าปีเนี่ย
ครับมอโต้จีพีครับ ครับ
มันเป็นโครงการจำเป็นเร่งด่วนไหม
เออ
มันไม่จำเป็นเร่งด่วน
ครับ
ในเมื่อมันไม่จำเป็นเร่งด่วนเขาทำโครงการตามกฎหมายวิธีการงบประมาณหรือเปล่าก็เปล่า
เออ
แล้วอยู่ไปยกให้เนี่ยผิดกฎหมายหลายฉบับนะครับอันนี้มีความผิด
อุ้ย
ติดคุกหัวโตละเนระนาดเลยนะครับแล้วไปทำได้ยังไงครับ
เหรอครับ เอออุ้ย
แล้วที่สำคัญนี่นะครับการเอาเงินไปให้เอกชนรายใดรายหนึ่งทำไม่ได้ ต้องเป็นโครงการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
ครับ
เงินงบประมาณเมื่อมาแล้วเนี่ยคุณจะเอาไปใช้เนี่ยต้องเป็นทำเป็นโครงการจัดซื้อจัดจ้างหรือโครงการลงทุนแล้วนี่เขาทำไปแล้วครับ
ครับ ไม่มีฮะ
แล้วประเทศชาติจะได้อะไรที่เอาเงินไปให้เอกชนใช้สี่พันล้านเนี่ย
เออ เออ
แล้วเอาไปใช้ล่วงหน้าตั้งสี่ปี
เออ
ทำไมไม่ใช้เป็นปีล่ะครับมันจำเป็นมันมีความผูกพันอะไรต้องทำสี่ปี
เออ
เนี่ยผิดกฎหมายติดคุกหัวโตนะครับใครเป็นนักร้องร้องเรื่องนี้แหละครับได้ผลได้เห็นนักการเมืองใหญ่ติดคุกกันนับสิบนับหลายสิบคนแหละครับ
โอ้
ถ้าครม.คนใดร่วมประชุมอนุมัติด้วยก็รับผิดด้วยไปนะครับ
โอ้โห น่ากลัวครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ครับ
แต่ทำไมถึงทำล่ะครับ
เออถ้า
เพราะเขาลำพองใจว่าประเทศนี้ใครทำอะไรเขาไม่ได้
เออ
จะไปให้ปปชสอบปปชก็อาจจะใช้เวลาสี่สิบปีถึงจะสอบได้
เออหมดเวลา
หรือไม่ก็บอกไม่มีมูลนะครับ
เออเอ
หรือถ้าไปร้องต่อกกตกกตใช้เวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไปร้อง ดี เอส ไอ ก็ไม่เกี่ยว ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ บอกฉันไม่เกี่ยวหรือไม่ก็พยานกลับคำพยานไม่ให้เปิดไม่ให้ปากคำ
เออ
เขาถือว่าบ้านเมืองวันนี้กฎหมายมันใช้สำหรับคนจนกับหมา
เออ
ไม่ใช้กับนักการเมืองไทยมันถึงกล้าทำอะไรทุกอย่างได้โดยไม่ยำเกรงกฎหมายและบ้านเมืองเราจะอยู่กันอย่างนี้แหละครับ
เออ ครับ โอ้แหมเห็นภาพพบเลยครับทำไมศาลบอกกฎหมายใช้เฉพาะคนจนกับหมาโอ้โห แหมมันจะมันจะเจ็บใจจริงๆนะโอ้โห พวกนักการเมืองไม่โดนเลยแต่พวกกูแล้วก็โดนกันชิบหายหมดเลยนะครับ เอาข่าวดีบ้างครับท่านไพศาลท่านไพศาลคงจะต้องพอได้ข่าวมาบ้างนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไม่ยอมมาไทยเลยที่ผ่านมาไม่รู้เขาโกรธอะไรแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ายิ่งกว่านั้นอีกนะครับ นักธุรกิจแบบระดับบิ๊กเลยนะครับ จะมาลงทุนในเมืองไทยมาจากมณฑลเสฉวนไม่ทราบว่าเป็นความจริงไหมครับ
เป็นความจริงครับ
โอ้โห
คือนับตั้งแต่ประเทศไทยเข้าร่วมภาคียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก
ครับ
ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับ
อืม
เราก็ถือจีนเป็นภัยคุกคาม
อืม
เราถือจีนเป็นตัวอันตรายที่เราต้องป้องกันกำจัดขัดขวางไม่ให้จีนมีบทบาทมีอิทธิพลในภูมิภาคนี้
อุ้ย
และ ถ้าจำเป็นก็ต้องทำสงครามกับจีนด้วย
อุ้ย
เราจึงสมัครเข้าเป็นภาคีกองกำลังของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกในกองกำลังอาเซียน
ครับ
เพื่อเตรียมทำสงครามกับจีนครับดูที่มันบ้าหรือเปล่า
อุ้ยบ้าแล้วนะครับ
ประเทศไทยเนี่ยถือจีนเป็นปรปักษ์และเตรียมกำลังเพื่อทำสงคราม
เออ
และไม่ใช่เตรียมแต่พูดนะครับส่งนายทหารระดับพลตรีไปประจำประสานงานประจำอยู่ที่กองบัญชาการอินโดแปซิฟิกที่ฮาวาย
เออ
และนับตั้งแต่เวลานั้นนะครับเราก็เริ่มกระบวนการต่อต้านจีน ที่ข้อตกลงอะไรทำกับจีนเราเบี้ยวหมด
เออ
รถไฟความเร็วสูงไทยจีนก็เบี้ยวเขาโครงการพัฒนาแม่น้ำโขงก็เบี้ยวเขา
อืม
โครงการสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่สอง เพื่อวางรางรถไฟความเร็วสูงนะครับจากหนองคายไปเวียงจันทร์ไป สิบสองปันนาไปคุนหมิงไปทั่วโลกเนี่ยก็เบี้ยวเขา
อืม
โครงการพัฒนาแม่น้ำโขงให้รองรับกับการเดินเรือหกประเทศก็เบี้ยวเขา
อืม
การพัฒนาแม่น้ำโขงเพื่อให้สามารถขนส่งสินค้าทางแม่น้ำโขงได้หกประเทศเนี่ยก็เบี้ยวเขา
อืม
เพราะฉะนั้น วันนี้เราเบี้ยวเขาหมดนะครับนอกจากเบี้ยวแล้วเนี่ยคว่ำบาตรประเทศจีน เมื่อจีนเขาเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวเราคว่ำบาตรไม่ส่งคนไป
อ้าวชิบหายเอ้ยโอ้โห
ก็ชิบหายเลยครับแต่โชคดีประเทศไทยเนี่ย
ครับ
แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนั้นนะครับโปรดเกล้าให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเป็นผู้แทนพระองค์ไปร่วมเลยรักษาหน้าประเทศไทยไว้ได้หน่อย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มกระบวนการกระทืบจีนนะครับสร้างความเกลียดชังจีนเหมือนเมื่อครั้ง
อ๋อ ครับ
สงครามเย็นไม่มีผิดนะครับ
โอ
สมั้ยโน้นต่อต้านจีนถึงขนาดลิเกก็ต้องออกแขกนะ
ครับ
คอมมิวนิสต์มันคิดฉลาดมันจะลื้อวัดทำร้านกาแฟอย่างเงี้ยครับก็ต่อต้านจีนไง
เออฮะ เออ
เราก็ต่อต้านจีนภายใต้ข้ออ้างเป็นจีนเทานะครับนั้นคนจีนเนี่ยเป็นพวกจีนสารเลวหมดก็ต้องต่อต้าน
ครับ เออ
เมื่อต่อต้านเขานักท่องเที่ยวจีนมาก็ถูกรังเกียจเดียดฉันถูกทำร้าย
เอ อ
เขาก็ไม่มาสิครับ
ชิบหายไปเงินโอ้โห
ทีนี้คุณก็รังเกียจต่อต้านเขาเนี่ยเขาก็ระงับงดการซื้อของคุณไป
ครับ เออ
สินค้าเกษตรก็ไม่ซื้อก็ลดซื้อลดลงเรื่อยๆนะครับ
เออ เออ
ซื้อแบบเสียไม่ได้นะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นการค้าไทยจีนจึงชะงักงัน การส่งออกสินค้าไปจีนลดลงนักท่องเที่ยวจีนเห็นไทยต่อต้านจีนมากเขาก็ไม่มาแค่เขาไม่เขาไม่ประกาศส่งเสริมสนับสนุนเราก็แย่แล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวไทยจึงกระทบใหญ่หลวงไม่มีหมาสักตัวหนึ่งคิดแก้ไขครับ
อืม
ไม่มีหมาสักตัวหนึ่ง ยิ่งกว่านั้นนะครับเมื่อจีนเขาจัดฉลองใหญ่นะครับ เมื่อครั้งที่เขาฉลองครบรอบแปดสิบปีชนะสงครามโลก ในการสงครามต่อต้านญี่ปุ่นในสงครามครั้งที่สองนะครับ ประเทศทั้งหลายอาเซียนก็ไปกันหมดเลยครับ
โอ้สวน
เขมรเนี่ยคุณมาเน็ตไปเอง
สวน สวนสนามยิ่งใหญ่เลย
กษัตริย์ศรีอมุนีไปเอง
ครับ ครับ
ประเทศที่ไม่มีผู้นำไปเลยคือประเทศไทยครับ
เอาโอ
เพราะเราต่อต้านจีนเขา
้ เอา
จนเขมรเอาเรื่องนี้มาตีคองร้องเปล่านะครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้ให้จีนเขารู้สึกยังไง
เออ
และไม่ให้เขมรเขาเหยียบหน้าเราได้ยังไง
เออ
นี่เราต่อต้านจีนนี้นี่โชคดีนะครับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้เสด็จเยือนประเทศจีนเป็นทางการระหว่าง
ครับ
สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน
ครับ
เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เสด็จไปเยือนจีน
ครับ
ทุกอย่างพลิกกลับเลยครับ
ครับอ๋อ
จีนเสนอกราบบังคมทูลนะครับขอซื้อข้าวไทยเพิ่ม ห้าแสนตัน
โอ้
อันนี้ไม่ใช่ผลงานรัฐบาลนะครับนี่เพราะพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวจีนขอซื้อข้าวเพิ่มเติม
ครับ
ห้าแสนตัน
ครับ
คือปกติเนี่ยจีนก็ซื้อข้าวไทยอยู่แล้วนะครับปกติห้าแสนถึงเจ็ดแสนตันเนี่ยแต่ปีนี้เนี่ย
ครับ อ่า
เพื่อถวายพระเกียรติและเพื่อแสดงความเคารพต่อพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับท่านประธานสีจิ้นผิงกราบบังคมทูลเลยครับจีนขอซื้อข้าวไทยเพิ่ม ห้าแสนตัน
โอ้โห
และตอนนี้ก็เริ่ม ให้นโยบายนะครับให้นักลงทุนนักท่องเที่ยวจีนแห่เข้ามาลงทุนหาโอกาสร่วมลงทุนในเมืองไทย นั่นด้วยเพราะพระบารมีนะครับมิฉะนั้นเราเราไม่ชิบหายเลยครับเราต่อต้านจีนอยู่อย่างนี้เราเตรียมทำสงครามกับจีนอย่างเงี้ยแล้วจะอยู่กันยังไง
โอ้โหเห็น
คนไทยส่วนใหญ่ก็เชื้อสายจีนมีวัฒนธรรมจีนติดต่อค้าขายพึ่งพาอาศัยกันมาเป็นพันปีแล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วไอ้คนถอยไม่กี่คนเนี่ยมาทำลายยับเยินเนี่ย
โอ้
แล้วเราจะฟื้นคืนยังไงนี่เดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมนะครับสถานการณ์เลยฟื้นคืนดีขึ้นมา ในการเสด็จเยือนประเทศจีนคราวนี้ ทางจีนถวายการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่มากนะครับ ได้ประกาศว่าหนึ่งไทยจีนมีความสัมพันธ์พิเศษเป็นครอบครัวเดียวกัน
เออ
ให้ความสำคัญอย่างนี้นะครับบางประเทศจีนบอกว่าเป็นเพื่อนกัน
เออ เออ
บางประเทศจีนบอกว่าเป็นหุ้นส่วนกัน
เออ
บางประเทศบอกว่า อ่าเป็นเพื่อนที่แข็งแรงนะครับบางประเทศก็บอกเป็นสหายก็บอกอย่างนั้นนะครับ บางประเทศก็บอกพี่น้องกันอย่างมากแต่กับประเทศไทยเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
เออ
นี่เป็นคำถ้อยคำจากปากประธานสีจิ้นผิงเลย
อืม
อันที่สองได้ถวายความเคารพ อย่างยิ่งใหญ่นะครับ คือประธานประธานสีคือคนจีนเนี่ยเรียกในหลวงเนี่ยเขาเรียกกัวหวาง
ครับ
เรียกสมเด็จพระนางเจ้าว่าหวังโฮ่
อ่าฮะ
แต่พอพระเจ้าอยู่หัวเสด็จคราวนี้นะครับเขาใช้คำเพิ่มอีกคำหนึ่ง
ครับ
กัวหวางบีเซีย
เออ
นี่คำว่าบีเซียนี่นะครับพอท่านสีใช้คำนี้นะครับตะลึงกันทั้งประเทศจีนนะครับฮือฮากันทั้งประเทศจีนเลย
ครับ เออ
เพราะคำนี้เป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งมาก
ครับ
เป็นคำศัพท์ราชาศัพท์ของจีนแต่โบราณ
ครับ
ที่ใช้มาพันกว่าปีแล้วแล้วก็เลิกใช้ไปสองร้อยกว่าปีแล้ว
ครับ
ในยุคกลางราชวงศ์ชิงเนี่ยยกเลิกใช้คำนี้
ครับ
คือคำนี้ก็คือคำที่ขุนนางจีนนะครับ ใช้เมื่อกราบถวายบังคมพระมหากษัตริย์ เมื่อขุนนางจีนกราบถวายบังคมฮ่องเต้จะใช้คำว่าบีเซีย
ครับ
แปลเป็นไทยว่า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
โอ้
ถ้าโกหวังปีเสียนี่ก็แปลว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
อ่า
ซึ่งเป็นคำที่ประเทศจีนไม่เคยใช้มาก่อนเลยในรอบสองร้อยปีนี้
โอ้โห
เป็นคำที่จีนไม่เคยเรียกใช้พระมหากษัตริย์พระองค์ใดในโลกเลย นั่นแสดงว่าเขาเตรียมการเขาสรรหาเลือกถ้อยคำอย่างประณีตนะครับเอาคำที่มีความหมายสูงสุดในประวัติศาสตร์ ของจีนเนี่ย มาเป็นคำที่กราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวท่านประธานสีกล่าวเองนะครับ
ครับ
กัวหวังบีเซียเนี่ยถึงวันนี้ยังพูดเรื่องนี้กันไม่จบในเมืองจีนเลยนะครับ
อืม โอ้โห
นักประวัติศาสตร์ก็มาอธิบายที่มาของคำนี้ว่าเริ่มต้นยังไงใช้ยังไง
อืม
แล้วมาสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะครับความหมายเป็นยังไงและบางพวกก็ไปค้นคว้าว่าประเทศจีนใช้ถ้อยคำกับประมุขแห่งรัฐแต่ละประเทศใช้ยังไง
ครับ
แต่ใช้กับในหลวงเราเนี่ยพิเศษที่สุดไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ
อ่ะ
มันจึงเป็นเรื่องสะเทือนสะท้านไปทั่วโลก
ครับ โอ้โหยี่ก็ฟ้าสีทองผ่องอำไพเลยนะครับท่านไพศาล นักธุรกิจยี่สิบบิ๊กจากมณฑลเสฉวนมาแล้วโอ้โห
ครับ ตอนนี้ก็ก็ชุดแรกจะมาแล้วครับยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
ยี่สิบห้านักธุรกิจ
ครับ
ใหญ่นะครับของมณฑลเสฉวนที่มี
ครับ
ธุรกิจระดับ ห้าหมื่น ล้านขึ้นไปอ่ะยี่สิบเจ็ดคนมา
ครับ
มาเยี่ยมประเทศไทยเป็นแขกของสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนมาถึงวันพรุ่งนี้ครับ
โอ้พรุ่งนี้มาแล้วสุดยอด
ผมก็จะไปเลี้ยงข้าวเขาตอนเย็นนะครับ
ครับโอ
ถัดจากนั้นรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ย
้
ท่านนิพนธ์บุญญามณีอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงนะครับ
ครับ ครับ
พอวันจันทร์เนี่ยครับไปเยี่ยมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ครับ
ท่านวันที่ยี่สิบห้านะครับท่านร้อยเอกธรรมนัสนะครับท่านจะจัดการต้อนรับที่กระทรวงเกษตรจะเชิญเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาหารือความร่วมมือด้านการค้าพืชผลเกษตรซึ่งมีปัญหายับเยินอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพื่อเจรจาหาความร่วมมือด้านการค้า สินค้าเกษตร
ครับ
ด้าน การพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิต
ครับ
คือเขามีเครื่องมือทันสมัยมากวันนี้การผลิตของเราเนี่ยมันแพงล้าหลัง
ครับ
นี่เขามีเทคโนโลยีทันสมัยและลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตมากก็จะร่วมมือนี้กันและจะร่วมมือกันพัฒนาการท่องเที่ยว คือบรรดาหน่วยงานทั้งหลายที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีธรรมนัสดูดูแลเนี่ยท่านก็จะเจรจาในขอบเขตอันนั้นและอาจเผื่อแผ่ไปถึงงานอื่นๆด้วยที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติเสร็จแล้วก็ท่านก็กรุณาจัดงานเลี้ยงรับรองคณะนี้นะครับ
ครับ
ที่โรงแรมปรินเซสลานหลวงเนี่ย
อ๋อครับครับ
ทั้งคณะ รวมทั้งจีนไทยด้วยเนี่ยก็เกือบห้าสิบคนแล้วครับ
ครับ ครับ
และจัดแสดงโชว์ด้วยนะครับ
อ๋อ
ถัดจากนั้นเขาก็จะไปดู อี ซี
อ๋อ
และไปดูไปถึงจันทบุรีนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและองค์กรปกครองท้องถิ่นก็จะร่วมกันต้อนรับ
ครับ
เพื่อเชื้อเชิญให้เขาไปลงทุนในภาคตะวันออก
เออดี
ให้ไปขยายการค้าสินค้าเกษตร
เออ
กับภาคตะวันออกแม้กระทั่งทุเรียนนะครับ
ครับ
ซึ่งมีปัญหาทุกปีเนี่ยจบแล้วครับปีหน้าจบแล้วครับทุเรียนในประเทศทั้งหมดเนี่ยจีนรับซื้อหมดครับไม่มีปัญหาเลย
เออ เออ โอ้
นี่มาแล้วนะครับและวันที่หนึ่งก็มาอีกชุดหนึ่งเจ็ดบริษัท
และ โอ้โห
ขนาดใหญ่มาก
โอ้โห ตอนนี้สมาคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมก็มีส่วนในการ ช่วยประเทศไทยให้ได้รับการลงทุนเยอะแยะเลยสิครับท่าน
ก็อันนี้เป็นหน้าที่ของภาคเอกชนนะครับเป็นหน่วยงานที่พลเอกชวลิตท่านตั้งขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศ
ครับ
ระหว่างรัฐบาลทั้งสองประเทศและระหว่างภาคประชาชนของทั้งสองประเทศ
อืม
ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ต่อเนื่องมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่ปีสองห้าสองหนึ่งนั่นนะ
ครับ โอ้โห วันนี้ได้ข่าวดีมากมายท่านไพศาลให้ข่าวดีเยอะแยะเลยนะครับ นักธุรกิจมา
นี่เป็นเพราะพระบารมีครับ
ครับ โอ้โห
เป็นเพราะพระบารมีไม่งั้นมันไม่เกิดหรอกครับ
ครับ
ที่เป็นมาอย่างนี้เนี่ยเพราะพระบารมี
ครับ
เพราะได้ข่าวมานะครับหลังจากที่ประธานสีจิ้นผิงเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยออกมาท่านสั่งไปยังสถาบันการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ ให้ดำเนินนโยบายให้ส่งสัญญาณให้นักธุรกิจนักลงทุนจีนเนี่ยมาเมืองไทย สถาบันการต่างประเทศก็ก็สั่งไปที่ สมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประเทศจีน
ครับ
ซึ่งเมืองจีนเนี่ยเขาแปลกนะครับรัฐวิสาหกิจต่างๆบริษัทขนาดใหญ่ต่างๆเนี่ยขึ้นต่อสมาคมนี้นะครับ
อ๋อครับเออ
การไปลงทุนต่างประเทศก็ดีไปทำการค้าต่างประเทศก็ดี
อ่า
หรือการเดินทางไปต่างประเทศก็ดีต้องขออนุมัติสมาคมนี้
อ๋อครับ
แม้ระดับผู้ว่ามณฑลนะครับจะเดินทางไปต่างประเทศต้องขออนุมัติสมาคมนี้เพราะเขาขึ้นต่อสมาขึ้นต่อสถาบันการต่างประเทศของพรรคถ้าเป็นเรื่องต่างประเทศแล้วผ่านสมาคมนี้ทั้งนั้น
โอ้
หน่วยอ่าหน่วยงานนี้นะครับนายกรัฐมนตรีโจไหลให้ตั้งขึ้นนะครับหลังจากสถาปนาประเทศจีนเจ็ดปี
อ๋อครับ
หลังจากสถาปนา สถาบันการต่างประเทศสองปี
ครับ